ไผ่ครับห้าสี่สองสามเนาะต่อครับสี่ครับ คนครับนอนนี้ครับ คนครับ โอ้โห สี่ครับ คนครับที่ไหนครับ คนครับ โอ้ เห็นไหมครับ อาณาคา อืมไอ้ครับครับ ดูให้กัดคาครับ เออน่าน่าน่ารักอังครับเฮีย ใจครับ คนครับ อะไร อืมเออนี่วันนี้ครับครับคนครับ โอ้โหน่าชันครับหนาวหนาวครับพี่ คนครับครับ นี่ครับพี่คนครับ ไปครับพี่ครับคนครับ ครับ ไอ้ครับ คนครับคิดอะไรครับ อาเบตาชุดครับสิครับ เห็นไหมครับนี่เช้าผมอเอฟ เอฟไอกลางครับไอ้ที่ คนคาสิครับ เห็นไหมครับคนคาครับ อากองอากอง ไปที่นี่ข้าวสิครับไอ้คนครับ ครับ ครับเทศบาลข้าวสิครับ คนครับ คนครับ ขนาด โหน่าน้อยเออ อาคารคนครับนะครับ คนครับ คนครับ เออไอซี คนครับ ครับเออ อือหือ คนครับไอครับนี่ครับ อืม ครับคนครับนี่ครับ ครับ คน ถ้าคันถ้าถ้าคันถ้าสายครับต้องเอามาอย่างนี้ครับ ให้ไปลงข้าวสิครับ เสา สาม เสา เสาสั้น สามโอเสายาว สามโอ แต่ แต่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกครับนี่ครับ ไม้ข้างครับกลาง ข้างหนึ่ง ข้างชิดเออเอาครับนี่ครับ โอ้โห ไปข้าวสิครับ อีซีครับทุกคนครับ โอ้ข้าวสิครับ เห็ด โอ้โหเห็ด คนครับที่ โอ้มาครับ เป็นไงครับครับ โอ้ย โอ้เทปได้ครับครับ กันครับ อ่าเอาเลขไทยทางยาครับครับ คืออะไรครับ นอน นอนนอนอุปยาข้าสินครับคนครับครับ งานงานงานผลครับ ผลครับ ต้องยาครับ
เจ็บเข่าบ่ได้
เช้าเบาๆไปซื้อน้ำมันงาที่ร้านก็ได้มาโอ้โหนุ่มประชา เข้าไปบ้านเข้า
แม่น
น้ำมันงาอยู่อันเดียวร้านมันมีผลก็ได้บ่
นี่น้ำหนักอะไร
น้ำมันงา
แม่น
มานี่
นี่มันเป็น มันเป็นเป็นเป็นยาบำรุงไขข้อ
ไม่เห็นเหมือนน้ำมันสาบา
นี่เราแม่น คนละคนกินเราแยกกัน มัน
นี่คือคนข้าสินครับ
แต่มัน แล้ว
โอ้แล้วเอามากินเนาะ
คนละคนเป็นหายาแต่ว่า
แล้วเขาก็ไปถามว่าเจ้าชื่อนั้นเขาก็จะถามพอยังว่าเจ้าเป็นชื่อนั้นนึกว่าเจ้าเป็นน้ำมันแตกโตแล้ว
ของผมมันแตก
เออ
มันไปได้อยู่
ไม่เคย ตาแตก
ครับจบสิ้นไว้แค่นี้ครับครับ